กริพเพนเครื่องบินขับไล่กริพเพนหรือชื่อเต็มว่า JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่พหุบทบาท รุ่นที่ 4 ของสวีเดน พัฒนาและผลิตโดยบริษัท Saab AB กริพเพนถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการขับไล่ Jakt การโจมตี Attack และการลาดตระเวน Spaning ซึ่งเป็นที่มาของตัวย่อ JAS ในชื่อของมัน ประวัติการพัฒนาและประจำการ ต้นกำเนิดและความต้องการ ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 สวีเดนเริ่มมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อมาทดแทน Saab 35 Draken และ Saab 37 Viggen โดยมีความต้องการเครื่องบินที่มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา คล่องตัว และที่สำคัญคือ ต้นทุนการปฏิบัติงานต่ำ และสามารถปฏิบัติงานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงการขึ้นลงจากถนนทางหลวงฉุกเฉิน การเริ่มต้นโครงการ การศึกษาและออกแบบกริพเพนเริ่มขึ้นในปี 1980 และได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาสวีเดนในปี 1982 การบินครั้งแรก กริพเพนต้นแบบ JAS 39A ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 1988 เข้าประจำการ JAS 39A เข้าประจำการในกองทัพอากาศสวีเดนในปี 1996 นับเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ที่ทันสมัยในยุคนั้น รุ่นและวิวัฒนาการ กริพเพนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายรุ่น ได้แก่ JAS 39A และ B เป็นรุ่นเริ่มต้น โดยรุ่น B เป็นแบบ 2 ที่นั่งที่ยาวกว่า JAS 39C และ D เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น รองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ และอาวุธที่ทันสมัยมากขึ้น รุ่น C เป็นแบบที่นั่งเดียว และรุ่น D เป็นแบบ 2 ที่นั่ง JAS 39E F หรือ Gripen E F หรือ Gripen NG เป็นรุ่นล่าสุดและทันสมัยที่สุด ซึ่งได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric FC14G ที่ทรงพลังขึ้น เรดาร์ AESA แบบ Active Electronically Scanned Array แบบใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้า มีความจุเชื้อเพลิงภายในเพิ่มขึ้น 40%และสามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นถึง 10 จุดใต้ปีกและลำตัว นอกจากนี้ยังมีแนวคิด Human Machine Collaboration ที่มุ่งเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างนักบินกับระบบของเครื่องบินอย่างราบรื่น คุณสมบัติเด่นของกริพเพนพหุบทบาท ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือทะเล และการลาดตระเวน ต้นทุนการปฏิบัติงานต่ำ มีชื่อเสียงในด้านต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่น